ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ SMC Custom Trader นะครับผม โอเค อันนี้จะเป็นเนื้อหา EP ที่ สอง นะครับ ในเรื่องของอ่า สาม Type of Structure นะครับผม ทฤษฎีโครงสร้าง สาม ประเภทนะครับ ซึ่งอยู่รวมอยู่ในเนื้อหาของ internal นะครับ และก็ external นะครับ เป็นเนื้อหาที่รวมอยู่ในบทเรียนเดียวกันนะครับ ซึ่งผมทำแยกออกมาอีกทีนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นการระบุแบบเจาะจงนะครับผม ระบุแบบเจาะจงของโครงสร้างราคา แล้วก็แยกประเภทแต่ละรูปแบบของโครงสร้างออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ส่วน EP นี้นะครับเพื่อนๆ EP นี้ผมจะมาสอนการวาดนะครับ สอนการวาด สอนการระบุนะครับ ผมระหว่างโครงสร้างราคานะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดแล้วก็รวมถึงมุมมองการเทรดของเรานะว่าเราควรจะ buy at trade นะครับ ไปตามลักษณะไหนนะครับผม อ่า โอเค ผมจะอธิบายหรือยกตัวอย่างในส่วนของ อ่า daily นะครับ หรือ day trade นะครับผม และตอนนี้นะฮะเราอยู่ใน time frame ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมจะ อ่า เป็นการวาดแสดงตัวอย่างของ time frame ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเนื้อหาหลักๆ เนี้ยก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างราคานะครับผม ซึ่งจะมีทำมาได้ค่อนข้างหลาย EP มากนะครับ ซึ่งผมจะทำให้ละเอียดแล้วก็ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถตกผลึกหรือเอาไปปฏิบัติใช้นะครับ ในรูปแบบของตนเองนะครับผมในรูปแบบของตนเองได้นะครับผมโอเคอ่ะในส่วนเรื่องของโครงสร้างราคาเนี่ยเราก็มาเกือบอ่าเราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ในส่วนโครงสร้างราคานะครับอ่าทีนี้ก็เหลือแค่เรื่องของ multi-timeframe นะครับผมเรื่องของ multi-timeframe นะครับอ่าถ้าเราจบในโครงสร้างราคาแล้วเนี่ยผมก็อาจจะไปทำเนื้อหาอื่นๆต่อไปนะครับ อย่างเช่น Demand Supply นะครับหรือ Liquidity หรือการสร้างโมเดลการเทรดในบทต่อๆไปนะครับ จะเป็นเนื้อหาค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ โอเค ผมจะทำเป็นอ่าอัลบั้มนะครับ แต่ละบทไว้ใน YouTube นะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาสมมติใครที่เริ่มต้นในการศึกษา SMC เนี่ย ผมจะแบ่งแยกเนื้อหาเป็นประเภทไว้นะครับ ก็คือเนื้อหาของโครงสร้างราคานะครับ ตั้งแต่ Basic to Advanced นะครับ แล้วก็จะเป็น Demand Supply Basic to Advanced นะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ Liquidity นะครับ Trade Management นะครับผม แล้วก็อ่า Money Management แล้วก็อาจะเป็นในเรื่องสองอของการสร้างโมเดลการเทรดนะครับ ซึ่งมีหลายรูปแบบมากนะครับ ซึ่งอยู่กับขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะถนัดแบบไหนนะครับผม โอเค เรากลับมาในเนื้อหานี้กันต่อนะครับผม อ่ะ ยังก่อนอื่นเลยผมขอระบุสวิงนะครับ ผมขอระบุสวิงตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เราอยู่ในคู่ของทองคำนะครับผม Swing นะครับผม swing นะครับ อ่ะ swing structure ในฝั่งของอะไรครับ bullish นะครับผม ซึ่งโครงสร้างราคาเนี้ยเราจะสามารถระบุให้เขาเนี่ยเป็นสวิงหลักได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อเขามีองค์ประกอบอยู่ สอง อย่างนะครับ ในอ่าการวาดโครงสร้างเนี่ยแต่ละสำนักจะแตกต่างกันไปนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย การที่จะเกิดสวิงได้เนี่ย มันควรจะมีในส่วนของ substructure นะครับ แล้วก็ minor นะครับ รวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับผม ถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หรือองค์ประกอบไม่ครบนะครับ เราจะระบุให้เขาเป็น internal ไปก่อนนะครับ อ่า อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับ อย่างเช่นชุดนี้นะครับผม ชุดนี้นะครับ ก่อนหน้าก่อนหน้านี้ที่ราคาจะกลับมาตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นสวิงนะครับผม เป็นสวิงนะครับ ซึ่งเราจะอยู่ใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ หลังจากเกิดการทำสวิงเนี่ย แล้วราคาเบรกขึ้นมาเนี่ย BOS ต่อ เห็นไหม เราจะเห็นว่าไอ้โครงสร้างราคาเนี้ยเขาไม่ได้สร้าง substructure เลยนะครับผมคือก็คือหมายถึงว่าเป็น minor ต่อไปก็คือเป็น internal ในส่วนของ minor นะครับ อ่า ต่อไปแต่มาดูแล้วมันไม่มีในส่วนของ substructure นะครับ หลังจากนั้นราคาก็เกิดการ change of character นะครับ เปลี่ยนมาเป็นในฝั่งของ sub structure นะครับ จาก minor เปลี่ยนมาเป็น sub นะครับ อ่า ถ้าราคาวิ่งในลักษณะของ sub เนี่ยนะครับ เรารู้เลยว่าสวิงชุดนี้นะครับกำลังดำเนินอยู่ในช่วงของการ pullback นะครับ หรือการพักตัวนะครับผม โอเค ของการพักตัวนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราจะ buy ได้เนี่ย เราต้องรอให้อะไรครับ เราต้องรอให้ราคาในฝั่งของ substructure เนี่ยสิ้นสุดลงก่อนนะครับ ถ้าจะ buy นะครับผม ต้องรอให้เขาสร้าง minor ก่อนนะครับ ถึงจะเทรดในฝั่ง buy นะครับผม ถึงจะ bias ในฝั่ง buy นะครับ อ่า มันจะเป็นลักษณะของของการ bias นะครับ ถ้าราคายังอยู่ในส่วนของ sub อยู่เนี่ย เราก็จะ bias ในฝั่ง sell นะครับผม อย่างเช่น อ่า ราคาเนี่ยเบรกได้อย่างเงี้ย ก็สร้างอะไรสร้าง อ่า demand to supply flip หรือเป็น flip zone นะครับผม ลงมาเนี่ย อย่างนี้ก็วิ่งลงมาหาอะไร วิ่งลงมาหา demand zone นะครับ ก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ อ่า ในส่วนเรื่องเนื้อหาของ demand supply เนี่ย อาจจะเป็นเนื้อหาหลังจากที่เราเรียน multi time frame จบลงแล้วนะครับ อ่า แล้วผมจะทำการนะครับ เอาเนื้อหาสองเนื้อหาเนี่ยมาประกอบกันในการดูโครงสร้างราคานะครับ เป็นอย่างแรกนะครับ สิ่งสำคัญนะครับของ SMC นะครับผมก็คือ หนึ่งนะครับ เราต้องระบุโครงสร้างให้ถูกต้องก่อนนะครับผม สองนะครับ เมื่อเราระบุโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราระบุ demand supply ลงไปในโครงสร้างราคานั้นๆ สาม นะครับผม เราจะมองหา liquidity นะครับ เมื่อเรามองหา liquidity เสร็จแล้ว เราจะมองหาโซนการหาโมเดลการเทรด หรือการสร้างโมเดลการเทรดนะครับ อ่า จะเป็นในลักษณะนี้เอามารวมกันนะครับ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ราคามา mitigation ที่บริเวณ demand นะครับ แล้วเกิดอะไร เกิด minor CHoCH ชุดนี้ อันนี้คือ time frame เดียวนะ เราไม่ได้รวม multi time frame นะครับผม เกิด minor CHoCH สิ่งที่เราจะโฟกัสต่อไปคืออะไรครับ คือการหาโมเดลการเทรดในฝั่ง buy คือเราจะ bias ในฝั่ง buy ทันที อ่า คือถ้าราคาลงมาทำ substructure เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้า sub เนี่ยสิ้นสุดลงแสดงว่าอะไร แสดงว่าราคามีโอกาสที่จะเกิดการกลับตัว หรือสิ้นสุดการ pullback อ่า หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ ราคาก็กลับขึ้นไปเทรนเดิมนะครับ อ่าทำ minor ใช่ไหมเราจะทีนี้เราก็เทรดไปตาม minor อย่างเงี้ย มันจะเป็น bias ของฝั่ง buy นะครับผม ของฝั่ง buy นะครับผม อ่า ก็จะหา demand supply นะครับในการเข้าเทรดก็คือชุดนี้อาจจะเป็น demand นะครับ เป็น demand phantom นะครับ หรือ wick นะครับผม รูปแบบไส้เทียนนะครับ จะมีหลายประเภทนะครับ ในการวาดนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับ จะอ่าไปทดสอบมาแล้วชอบการวาด demand supply แบบไหนมากที่สุดนะครับผม อ่า โอเค ราคาเนี่ยได้เดินทางในรูปแบบของ minor internal เนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จงส่งจนส่งผลให้สวิงชุดหลักเนี่ยเกิดการ break of structure นะครับ ทีนี้ทำไมผมถึงระบุให้ชุดนี้เป็นสวิงเพราะอะไรนะครับ เพราะอะไร อ่า องค์ประกอบมันมีอะไรบ้างเรามาดูหนึ่งนะครับ องค์ประกอบของเขาที่เราจะระบุเป็นสวิงเนี่ยก็คือมันครบแล้วนะครับ ชุดนี้มี sub นะครับ ชุดนี้มี minor รวมกันเป็นอะไร swing structure นะครับผม ซึ่งจะเป็นโครงสร้างหลักที่เรายึดนะครับ เป็นโครงสร้างหลักที่เรายึดนะครับผม จากนั้นราคาก็ break of structure ขึ้นมา ขึ้นมาต่อ ทีนี้ราคาก็เบรกต่อไป เบรกต่อไป เห็นไหมทำไมผมถึงระบุให้ชุดนี้เป็นอะไร เป็น minor เพราะอะไร เพราะโครงสร้างราคานะครับของสวิงต้องมี sub structure แล้วก็ minor ประกอบร่วมด้วยเสมอนะครับ เสมอ อ่า ทีนี้หลังจากนั้นราคาเกิดอะไร ราคาเนี่ยสร้าง sub structure นะครับผม เมื่อราคาเกิดการสร้าง sub เนี่ย bias การเทรดในฝั่งไม่ใช้ได้ทุก time frame นะครับ bias การเทรดของเราเนี่ยจะกลับมาในฝั่งของ sell เพราะอะไร เพราะ internal ชุดนี้นะครับ มันเกิดการ change of character ส่งผลอะไร ส่งผลให้สวิงชุดนี้มีโอกาสที่จะเกิดการ pull back นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าราคาเกิดการ pull back ให้เราเนี่ย ในความเป็นจริงเราต้องวาด demand supply เนี่ย demand เนี่ยทิ้งไว้นะครับ จะเป็นเนื้อในในเนื้อหาของอ่า demand supply ในส่วนของ demand supply ตามรูปแบบของ market structure นะครับผม ก็คือ การวาด demand supply ตามโครงสร้างราคาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อ่า ขึ้นมาเรื่อยๆ โอเค จะเป็นจุดที่เราให้ความสนใจในการกลับตัวของราคาของตามชุดสวิงนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย หลายๆ หลายๆ คนอาจจะสอนกัน มาในเรื่องของเราควรจะเทรดไปตาม swing structure เท่านั้นนะ อย่างเงี้ยนะครับผมแต่ในความเป็นจริงอะ order flow น่ะเราควรจะให้ความสำคัญกับ order flow ในช่วงของปัจจุบัน ถ้า order flow อยู่ในฝั่งของ bearish เราก็มองหา setup ในการเทรดในฝั่งของ bearish นะครับผมต่อมาสมมติเนี่ยชุดเนี้ยเขาสร้าง change of character นะครับผมในฝั่งของ minor ไอในส่วนของ substructure ในฝั่งของ internal อ่าส่งผลอะไรส่งผลให้ชุดนี้เกิดการ pullback ในช่วงของราคา pullback เนี่ยเราก็สามารถที่จะหา setup ในการ sell sell ได้เหมือนกันนะครับ setup ในการ sell ได้เหมือนกันอ่าเห็นไหมชุดเนี้ยเขาก็สร้าง sub ลงมาต่อมาเห็นไหม sub นะครับผม sub ต่อมาทีนี้อะไร เมื่อเขาสร้าง sub เสร็จ มันมีอะไรที่ส่งราคาลงมาบอกก็จะเป็น supply ชุดนี้เห็นไหม supply ชุดนี้อ่าไม่จำเป็นที่จะต้องระบุ bias ในฝั่ง buy อย่างเดียว คือเราสามารถเทรดตาม order flow ได้ เมื่อเราเห็นราคาสร้าง supply ทิ้งไว้ชุดนี้ แต่เราเห็นว่าชุดนี้ราคาเนี่ยไม่ได้วิ่งขึ้นมาจาก ไม่ได้วิ่งขึ้นมาจากโซนที่เป็นในส่วนของ discount zone นะครับ หรือเป็นในส่วนของ P O I เราก็สามารถที่จะหาโมเดลในการ sell ลงมาได้นะครับผมลงมาได้นะครับ จนกว่า จนกว่าเขาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหรือ substructure เนี่ยสิ้นสุดลงนะครับผมก็คือ sell ลงมาเห็นไหมก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ แค่เราต้องหาโฟกัสในการเทรดนะครับ ในการจุด ที พี นะครับ ที่มันแบบจะไม่ค่อยต่อเนื่องเหมือนการที่เทรดไปตามชุดสวิงนะครับ ผมจะวาดให้ดูนะครับ ถ้าเราเทรดไปตามสวิงเนี่ย ระยะทางนะครับ การวิ่งของราคาเนี่ย จะแตกต่างกันนะ ถ้าเราเทรดไปตาม minor นะครับ ระยะของ minor เนี่ยจะไกลกว่าระยะของ substructure เสมอนะครับผมก็อ่ะผมเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับผม ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้อ่ะจะเห็นได้ว่าระยะทางการวิ่งของเขาเนี่ยมันจะแตกต่างกัน แต่เราก็สามารถที่จะเทรดได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆทุกคนว่าจะใช้ trade management แบบไหนนะครับ จะ fix อาร์ อาร์ ไหม fix จำนวน point เอส แอล fix จำนวน ที พี หรือเปล่า สมมติถ้าเรา fix fix อาร์ อาร์ เนี่ยสมมติเราเทรดเราเทรดในฝั่งในฝั่งส่วนโครงสร้างราคา หรือเทรดในส่วนของราคาที่กำลังอยู่ในช่วงของการ pull back ราคาเนี่ย อาร์ อาร์ เราก็อาจจะลดลงจากสมมติจากที่เราเทรดไปตามโครงสร้างราคา อาร์ อาร์ อาจจะประมาณ ห้า อาร์ หรือ สิบ อาร์ อาร์ เงี้ยก็จะเหลือประมาณสัก สาม อาร์ สี่ อาร์ ในฝั่งของส่วนโครงสร้างราคาจะแตกต่างกันนะครับผมอ่าแต่เทรดได้นะครับเทรดได้นะครับผมโอเค มากันต่อเนาะในส่วนของการระบุสวิงนะครับสวิงนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมกับที่เราเรียนในเนื้อหาของ EP หนึ่ง EP สอง ในส่วนของ external กับ internal นะครับผมอ่ะเมื่อราคาเกิดการสร้าง substructure แล้วเนี่ย ให้เราสามารถระบุ swing high ของชุดชุดสวิงหลักได้นะครับ ก็คือชุดนี้จะเป็นจุดที่จะรอการ break of structure นะครับผม อ่ะ และจุดนี้นะครับจะเป็น swing low นะครับ จะเป็นจุดที่รอเกิดการ change of character นะครับ ถ้าถ้า substructure เนี่ยมีแรงมากพอที่จะส่งราคาลงมานะครับผมอ่าทำลาย demand หรือ swing low นะครับ original extreme demand zone ได้นะครับผม ก็คือชุดนี้จะเป็นการเสียโครงสร้างที่แท้จริงของสี่ชั่วโมงนะครับ ก็คือการกลับตัวของโครงสร้างราคาในฝั่งของสี่ชั่วโมงจาก bullish เปลี่ยนมาเป็น bearish นะครับผม อ่ะทีนี้ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่าเมื่อราคาลงมาอะไร ราคาลงมา mitigation เรามาดูดิว่าราคาลงมา mitigation เนี่ยลงมาในพื้นที่ของอะไรนะครับ ง่ายๆเลยนะครับในการใช้ premium discount นะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็อาจจะศึกษา หรือดูใน YouTube ในช่องอื่นๆมาบ้างนะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยวิ่งกลับขึ้นมาจากพื้นที่ของ discount หรือ Fibo เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับผมกลับขึ้นมานะครับอ่าแล้วขึ้นมาแบบอะไรขึ้นมาแบบ imbalance ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับ ถ้าเราจะโฟกัสในฝั่ง sell อย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่อันตรายนะครับ ให้เรามองข้ามไปก่อน ให้เรามองข้ามไปก่อนนะครับผมถ้าใครจะเทรดหน้างานจริงๆนะ เพราะว่าเราเราเนี่ยมีก็มีโอกาสที่จะโดน stop ค่อนข้างสูงนะครับผม ถ้าเทรนมันเป็นเทรน bullish แล้วราคาลงมา mitigation ที่บริเวณ discount zone นะครับ ทีเนี้ยถ้าราคาจะยังคงดำเนินไปในทางขาขึ้นเนี่ย ราคาจะไม่สนนะครับว่า internal ในฝั่งของ sub เนี่ย มันเป็นในฝั่งของ bearish นะครับ มันมีโอกาสที่จะโดนทำลายได้เสมอนะครับผม อ่ะหลังจากนั้นนะครับ การทำ substructure เนี่ยก็สิ้นสุดสิ้นสุดลงนะครับ สิ้นสุดลงนะครับ สิ้นสุดลงนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเขาก็สร้าง substructure เนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆ ก็คือชุดนี้นะครับผม ชุดนี้ อ่ะก็คือชุดนี้นะครับผม อ่า ส่วนไอ้โครงสร้างชุดเนี้ยนะครับ ถ้าเราเห็นว่ามันเล็กเกินไปเนี่ย เราสามารถที่จะให้เขาเนี่ยเป็นโครงสร้างของ small ได้ จะเป็นโครงสร้างเล็กกว่า internal นะครับผม ก็คือชุดนี้นะครับ มีโอกาสเป็น small ได้นะครับ ก็ หรือเราจะไม่ระบุก็ได้นะครับ ถ้าเรามองว่ามันโครงสร้างมันเล็กเกินไปนะครับ หรือการพักตัวของเขาเนี่ยไม่ครบสองแท่งราคาเนี่ย ก็มีโอกาสที่เป็น liquidity นะครับผม โอเค อ่ะ ราคากลับขึ้นมาครับ ลงมาจากอะไร เรามาดูจาก supply ชุดนี้ ชุดนี้นะครับ อย่าลืมว่า อย่าลืมว่า กรอบ range ราคาของของสวิงเนี่ยมันอยู่ในกรอบ range ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Sub Structure นะครับ กับ Minor เนี่ยมีโอกาสที่จะกลับหน้าเล่นพลิกไปมาได้เสมอนะครับ ถ้าหากราคาจะ sideway สมมุติเราได้กรอบของ Swing Structure แล้วนะครับ ระวัง Swing High Swing Low นะครับผม อ่ะ ทีนี้เมื่อราคาเนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบ range ตรงเนี้ยนะครับ ราคามีโอกาสกลับหน้าเล่นเสมอนะครับ จะเป็นเทรนขาขึ้น ไปแล้วก็กลับลงมา Change of Character กลับไปกลับมาเนี่ย ได้เสมอนะครับ อ่ะ ถ้าถ้าราคาวิ่งในในลักษณะนี้ให้เราตีความหมายว่า โอเค สวิงสี่ชั่วโมงเนี้ย กำลังเกิดการทำ sideway สะสมราคาหรือ consolidation อ่ะ consolidation ก็ถ้าถ้าถ้าเทรนในกรอบไม่ชัดเจนนะครับ ก็ให้เรารอไปก่อนนะครับ รอไปก่อนนะครับผม รอไปก่อนนะครับผม หรือถ้าใครจะอยากเทรดเป็นเป็น day trade เนี่ย ก็สามารถเทรดไปตามสวิงหลักของ Internal ได้นะครับ สวิงหลักของ Internal ได้นะครับ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ ราคาเกิดการ change of character เปลี่ยนมาเป็น sub อีกครั้งหนึ่ง เมื่อราคาเปลี่ยนมาเป็น sub อีกครั้งหนึ่ง เราจะโฟกัสอะไรต่อไป เราจะโฟกัส sell อ่า มันจะเป็นลักษณะนี้ก็คือหา supply ในการ sell นะครับผม ราคาทำอะไรอีก ราคาก็ break B O S มาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ถ้าเพื่อนๆจะเทรดเดี๋ยวก็อย่างเงี้ย ถ้าโครงสร้างท่านอยู่ในช่วง sideway เนี่ย ก็เทรดไปตามโครงสร้างปัจจุบันที่เราเห็น ก็คือชุดเนี่ยปัจจุบันสุดๆเลยก็เป็นชุดนี้นะครับ เป็น bearish ในส่วนของ sub structure ก็หา supply ในการ sell นะครับผม หา supply ในการ sell เรื่อยๆนะครับ ราคาเกิดอะไรขึ้น ราคาก็ เป็นในส่วนของ sub อยู่ ก็หาอะไรหาจังหวะในการ sell ต่อไปนะครับ อ่า แสดงว่าโครงสร้างเนี่ยยังคง sideway อยู่นะครับผม buy เนี่ยเราจะยังมองมองข้ามอยู่นะครับผม เราจะยังมองข้ามอยู่นะครับ เรามาดูว่าไอ้ sub ชุดเนี้ยมันจะส่งราคาลงมาให้ change of character ได้ไหมนะครับผม อ่ะ ทีนี้ผมจะ อ่ะ play กราฟนะครับผม อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าไอ้ไอ้การที่ดู พี โอ ไอ เนี่ยเราดูยังไง เดี๋ยวจะมีเนื้อหาในการดู พี โอ ไอ หรือการกำหนด พี โอ ไอ ที่แข็งแรงเนี่ยมาให้นะครับใน อี พี ต่อไปนะครับผม อ่ะ ผมจะตีไว้สอง อี พี นะครับ ไอ้สองโซนนะครับผม โซนบนกับโซนล่างนะครับ ราคามีโอกาสกลับตัวนะครับผม ปึ๊บ อ่า ทีนี้ ทีนี้ราคากลับอะไรครับ ราคากลับตัวมาเป็นในส่วนของ minor อีกรอบนึงนะครับ มาเป็นส่วนของ minor อีกรอบนึง ถ้าราคากลับตัวไปในส่วนของ minor เนี่ย โอเค เทรดหลักหรือ setup หลักเราเนี่ย เราจะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ sell แล้ว เราจะเปลี่ยนมาเป็น buy setup buy setup อ่ะ แล้วเราจะมาหาโซน buy แทนนะครับผมก็คือหา demand นะครับในการ buy ก็วาด demand structure ไปนะครับผม อ่ะในการมองหา demand นะครับ เราก็จะวาด demand เนี่ยตามพื้นที่ของราคาที่เขาสร้างไว้นะครับผม ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ก็ก็ขึ้นอยู่กับเขาว่าเขาจะย่อให้เราได้เข้าเทรดหรือเปล่านะครับผม อ่ะ จากนั้นนะฮะราคาเกิดการ BOS ต่อเห็นไหม ราคาเกิดการ break of structure ต่อ นี่แหละครับคือการหาสวิงแล้วก็แล้วก็อ่า internal นะครับ แล้วองค์ประกอบของสวิงนะฮะจะมีอยู่ สอง อย่างก็คือต้องมี sub ด้วย ต้องมี minor ด้วยถึงจะประกอบเป็น swing structure ได้ ทีนี้การที่จะเราจะหลงเทรนนะครับ ที่เราจะหลงเทรนหรือการโดน change of character หลอกหรืออะไรต่างๆบาบาเนี่ย มันจะลดลงนะครับ แล้วก็ bias หลักเนี่ยมันมันจะมันจะ control ในการเทรดได้ง่ายขึ้น เราจะรู้ว่าวันนี้วันนี้สมมติวันนี้วันจันทร์โครงสร้างราคาในปัจจุบันนี้เป็นในส่วนของ bearish โอเค bias เราก็อาจจะมองหา sell เป็นหลัก แต่ถ้าแต่ถ้าราคานะครับ แต่ถ้าราคาไม่ขึ้นมาหา supply ไม่ขึ้นมาหา supply ที่เราที่จะทำให้เราเข้า sell ได้นะครับ setup long ก็คือฝั่ง buy เนี่ยมันจะมีมันจะมีแผน สอง แผน setup long ก็คือฝั่ง buy นะครับผมแล้วก็จะหา demand นะครับที่อยู่ต่ำหรืออยู่ในส่วนของ discount zone นะครับในการหาจังหวะในการ buy ขึ้นมาหา supply ที่เราจะเข้า sell แต่การที่จะ buy ไปมันต้องมีเงื่อนไขการเทรดที่มากค่อนข้างที่จะมากกว่าในการ sell นะครับ เพราะว่า order flow ในปัจจุบันในช่วงนั้นๆเนี่ยมันเป็นในฝั่งของ bearish อยู่นะครับ แต่แต่ถ้าเราเลือก พี โอ ไอ demand ที่แข็งแกร่งเนี่ย เราสามารถที่จะสร้างโมเดลการเทรดกับตัวได้นะครับผมกับตัวได้นะครับ โอเคอ่ะผมอยากอธิบายอีกชุดหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้ ผมจะ play ไปอีกเนาะเราจะมาดูอีกสวิงหนึ่งนะครับผมอ่ะราคาเนี่ยเกิดการพักตัวนะครับ เกิดการพักตัวตรงนี้นะ เราไม่รู้ว่าราคาชุดเนี้ยมันจะเป็น minor หรือ swing นะครับอ่ะให้รอให้รอให้เขาเฉลยก่อนก็ได้นะครับ แต่แต่ในปัจจุบันนี้มันก็มี demand อยู่นะครับ demand ในการเข้าเทรดในฝั่ง buy นะครับ จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม โอเค อ่าราคาเกิดการ BOS ต่อแต่ BOS ชุดนี้นะครับ แต่ BOS ชุดนี้มันเป็น BOS ของ minor นะครับผมของ minor นะครับ แล้ว swing high ชุดนี้เราระบุได้ยังเราระบุยังไม่ได้ครับเราระบุแค่ swing low ได้ก็คือ low นี้นะครับ เป็น low ที่แท้จริงนะฮะหรือ low ที่ต่ำที่สุดนะของชุดสวิงนี้นะฮะอ่าทีนี้เรามาดูการ confirm high กันนะครับผมการ confirm high กันนะครับเรายังมอง buy อยู่นะ จนกว่า minor เนี่ยจะพังนะครับโอเค ราคาเกิดการเบรกต่อนะครับผมราคาเกิดการเบรกต่อแล้วก็อย่าลืมวาดนะครับ ในความเป็นจริงเราเราควรเราจะวาด demand demand เนี่ยตามโครงสร้างไปเรื่อยๆนะครับผมต่อนะครับอ่าแล้วก็วาดตามเรื่อยๆนะครับจะมี demand เนี่ยมันจะเป็น order flow ให้เราเข้าเทรดได้นะครับ จะเป็นในส่วนของ demand chain นะครับอ่ะโอเค เรื่อยๆนะครับ เราจะ buy นะครับจนกว่าในในฝั่งของ minor เนี่ยจะสิ้นสุดลงนะโอเค ขอสร้าง minor เรื่อยๆนะ ยังไม่ confirm swing high นะครับเพื่อนๆ ยังไม่ confirm swing high นะครับผม อ่ะ เห็นปะมันจะเป็น demand chain ในการเข้าเทรดมาเรื่อยๆนะครับผม ชุดนี้นะครับโอเค นี่แหละ อ่า เมื่อเขาสร้าง sub structure ให้เราแล้วเนี่ย แสดงว่าอะไร แสดงว่าเราสามารถที่จะระบุ swing high ได้ ชุดนี้ เห็นปะ confirm swing high ที่แท้จริง อันนี้คือเป็น swing high ที่แท้จริงนะครับ แล้วก็ในสวิงเนี่ยเขาสร้างองค์ประกอบให้เราเนี่ยครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสร้าง sub ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ คือชุดนี้ อ่ะ ทีเนี้ยเมื่อราคาเกิดการ sub structure เนี่ยหรือ change of character ในฝั่งของ bearish เนี่ยจากจาก swing bullish เนี่ยแสดงว่าอะไร แสดงว่าโครงสร้างชุดเนี้ยเกิดการ pullback เนี่ยดูง่ายๆเลยจังหวะของการ pullback หรือ confirm pullback หรือ confirm swing เนี่ยมันจะมาพร้อมกันนะครับผม มันจะมาพร้อมกัน โอเค ทีนี้ โมเดลการเทรดหลัก เราจะเป็นโมเดลของฝั่ง sell แล้วก็โมเดลการเทรดรอง เราจะเป็นโมเดลของฝั่ง buy เพราะว่า order flow ตอนนี้เป็นในฝั่งของ bearish แล้วนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็จะหา supply ทิ้งไว้ก่อน ชุดนี้นะครับ supply ชุดนี้ แล้วก็ตรงนี้ ในการจังหวะเข้าเทรดนะครับ ผมจะเอา demand ตรงนี้ออกนะครับอ่าจะมีตรงนี้นะครับในการเข้า sell นะครับ จะมีชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับผมแต่ผมจะไม่ได้เข้าเนื้อหาของการ อ่า สร้างโมเดลการเทรดนะครับผม อ่าเห็นไหมชุดนี้ก็เกิดการซับต่อเห็นไหม เนี่ยจะเป็นการ bias ของการเทรดใช้ได้ทุก time frame นะครับ อันนี้คือคือเรายังไม่ได้เข้าลึกในส่วนของ multi time frame นะ ถ้าส่วนของ multi time frame เนี่ยมันจะย่อลงมาอีก ย่อลงมาย่อย่อยลงมาอีกนะครับ โอเค ไปต่อ sell ต่อนะครับผม จนกว่าจะเกิดการ change of character ในฝั่งของ bullish สร้าง minor โอเค ทีนี้ราคาเนี่ยลงมาแตะอะไร แตะ demand ชุดนี้นะครับ ถ้าในความเป็นจริง นะครับผมถ้าเป็นในความเป็นจริงที่เราเทรดหลักๆ หรือเราเรียนไปถึงในขั้นของ Advanced แล้วเนี่ย เมื่อราคาลงมาถึง demand ที่เราเป็น setup long ที่เราจะเข้าเทรดเนี่ย เราจะมองเราจะย่อเข้าไปใน lower time frame นะครับ ใน timing entry หรือหรือการหาโมเดลการเทรดใน lower time frame นะครับ ในฝั่ง buy นะครับผม โอเค ราคาเนี่ยสร้าง minor แล้วแสดงว่าอะไร แสดงว่า ชุดนี้นะครับ สิ้นสุดการ pull back นะครับ ราคามีโอกาสที่จะกลับขึ้นมา break of structure แล้วสร้างสวิงชุดใหม่ให้เรา นะครับผม โอเค ไปต่อ เราก็อะไร เราก็จะมอง buy เป็นหลักนะครับผม ทีนี้เราก็มอง buy เป็นหลัก นะครับ อ่ะ demand ชุดนี้ โอเค ในส่วนของในความเป็นจริงก็จะมองหาโมเดลการเทรดระหว่างสองโซนนี้นะครับผม อ่าราคาลงมา สร้างอะไรสร้าง minor ต่อนะครับผม อ่ะ ก็รอจังหวะนะครับในการเทรดนะครับ อ่ะราคาก็ BOS ต่อนี่แหละครับ คือการระบุสวิงระหว่าง การแยกโครงสร้างนะฮะจะยับ แยกย่อยให้เราเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมในการที่ดูโครงสร้างราคายังไม่เก่งนะครับผมก็ไปฝึก ไปฝึกดูนะครับ ไปฝึกดูนะครับผมค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ โอเค นะครับต่อไปก็อาจจะเป็นในเรื่องหาของ multi time frame แล้วนะครับ ก็ใกล้จะจบในเรื่องของโครงสร้างราคาแล้วครับ แล้วเราก็จะไปในเรื่องของ Demand Supply นะครับ ในบทต่อๆไปกันนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องของเราด้วยนะครับผม แล้วถ้าใครยังไม่ติดตามเพจนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามเพจ Facebook ชื่อช่อง Smart Money อ่า SMC Custom Trader ได้นะครับผม อ่า ก็ขอขอบคุณครับ